วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับมิกเซอร์ขนาดเล็กที่มี input ถึง สี่ ช่อง แล้วก็สามารถต่อเข้ากับเจ้าตัว Flanger นะครับแล้วก็ทำการแปลงเข้ากับโทรศัพท์มือถือ เพื่อที่จะให้คนที่ต้องการจะอัดเสียงกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย อัดเข้ากับโทรศัพท์มือถือ เพื่อที่จะได้เสียงชัดๆทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะฮะเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์ในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวมิกเซอร์นะครับที่เพิ่งซื้อมาทดลองใช้อยู่นะครับตัวนี้มันเป็นมิกเซอร์ที่สั่งมาจาก Lazada นะครับก็เป็นจากจีนนั่นแหละนะครับตัวนี้ตอนที่สั่งซื้อมามันอยู่ที่ราคา สามร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับก็มีอุปกรณ์ประมาณเนี่ยนะฮะก็มีสายแจ็คมีมิกเซอร์แล้วก็มีหม้อแปลงในอุปกรณ์ก็มีแค่นี้แล้วก็มีคู่มือมากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะแล้วเจ้าตัวนี้เป็น Flanger นะครับใช้ต่อกับโทรศัพท์มือถือนะฮะเสียบเข้าที่ช่องหูฟังนี่แหละแล้วก็ ต่อมันจะมีสายนะครับมันก็การทำงานตัวนี้มันจะคล้ายๆกับ iRig ที่ทุกคนเคยใช้นะครับ iRig ที่ต่อกีตาร์เข้ากับ iPhone โทรศัพท์มือถือต่างๆแหละแต่ตัวเนี้ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมันมีช่อง out นะฮะนี่นี่ช่องนี้ที่มันเขียนว่า out เนี่ยมันสามารถต่อสัญญาณออกไปเข้าลำโพงหรือว่าไปเข้ามิกเซอร์อะไรได้นะครับและตัวนี้มันก็มีช่องต่อกีตาร์แล้วก็ช่องเสียบหูฟังเหมือน iRig นะฮะ ก็ตัวนี้ร้อยกว่าบาทเองนะที่ซื้อมานะครับก็ถ้าใครสนใจอยากได้ทั้งสองตัวเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Lazada ที่สั่งซื้อมาไว้ให้ที่คำอธิบายคลิปสามารถไปดูได้อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมลองมาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นกีตาร์โปร่ง ไฟฟ้านะครับหรือกีตาร์ไฟฟ้านะครับใครที่มีกีตาร์โปร่งหรือกีตาร์โปร่งไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นพวกคีย์บอร์ดกลองหรือว่าเป็นวงดนตรี folk song ขนาดเล็กที่มีเครื่องดนตรีสามชิ้นกลองไฟฟ้า กีตาร์ แล้วก็อาจจะมีกีตาร์สองตัวเนี่ยแล้วก็ร้องนำคนนึงอย่างเงี้ยก็เหมาะเลยนะตัวเล็กๆแค่นี้เองนะครับก็หามีปลั๊กเสียบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวดีกว่าว่ามันทำยังไงใช้งานยังไง โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองต่อให้ทุกคนดู เราก็เอาสายที่เขาแถมมาเนี่ยนะฮะ เสียบเข้าที่ช่อง out นะครับมันจะเขียนว่า out ก็คือสัญญาณออกนั่นเอง เสียบเข้าไป และอีกฝั่งหนึ่ง เสียบเข้าที่ กีตาร์ Flanger ตัวนี้นะครับตรงช่องกีตาร์นะครับหรือว่าช่องเข้านี่แหละเสียบเข้าไป แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาเสียบเข้าที่ช่องหูฟังของโทรศัพท์มือถือแต่ผมยังไม่เสียบเพราะผมอัดเสียงอยู่เสียบไปเดี๋ยวเสียงมันหายนะครับ แล้วเราก็จะมีไมโครโฟนใช่ไหมนี่นะครับไมโครโฟน อ่ะไมโครโฟนตัวนี้เอาไว้ร้องเพลง แล้วก็จะมีแจ็คไมโครโฟนตัวนี้ใช่ไหมครับอ่ะแจ็คนี้เป็นแจ็คไมโครโฟน ก็เอามาเสียบเข้าที่ช่อง Input หนึ่งแล้วกันนะครับช่องนี้ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมเสียบไฟเข้าด้วยถ้าไม่มีไฟมัน ทำงานไม่ได้ไงตัวนี้มันใช้ไฟสิบสองโวลต์แต่มันมีหม้อแปลงมาให้เสียบไฟบ้านนี่แหละฮะ ชึบ ตัวนี้มันไม่มีสวิตช์นะ คือเสียบแล้วใช้งานได้เลย ก็ นะครับโอเคนะจำไว้นะตอนนี้คือเสียงที่ได้จากโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะเสียงทุกคนได้ยินในคลิปนี้ตอนนี้คือผมเอาภาพและเสียงจากคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วกล้องบนเนี้ยเอาไว้อัดให้ดูภาพรวมๆเฉยๆไม่ได้เอาเสียงมานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาเสียงที่ได้จากมิกเซอร์ตัวนี้นะผ่าน Flanger เนี่ยเอามาเข้าที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แล้วทุกคนก็จะได้รู้ว่าเออเวลาอัดคลิปไปแล้วเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับเสียงมันจะเข้าไหมอะไรยังไงนะฮะ โอเคผมจะเสียบแล้วนะ เอ้ยลืมกีตาร์เดี๋ยวเอากีตาร์ก่อนอ่ะนี่เป็นกีตาร์ เราก็ต่อกีตาร์โปร่งไฟฟ้าของเรามา เนี่ยนะเป็นแจ็คแบบนี้ เราก็เสียบเข้าไปที่ input สองก็ได้ มันใช้ได้หมดแล้วฮะสอง สาม สี่ รูปแบบของการต่อก็จะต่อประมาณนี้เองง่ายๆนะครับแล้วก็ต่อเป็นวงดนตรีอันนี้ก็ต่อกีตาร์อีกตัวนึงอันนี้ก็ต่อเป็นคีย์บอร์ดหรือเป็นกลองไฟฟ้านะฮะ เสียบเข้าไป หนึ่ง สอง สาม เสียบเข้าไหนวะช่องหูฟังกันนะ เห็นไหมครับตัวนี้มันจะขึ้นด้วยว่ากำลังบันทึกเสียงด้วยไมโครโฟนภายนอก สังเกตได้ง่ายว่ามันใช้ อ่ะเดี๋ยวลองเสียบนะหนึ่ง สอง สาม เนี่ยมันจะขึ้นว่ากำลังบันทึกเสียงด้วยไมโครโฟนภายนอกอันนี้คือใช้งานได้นะครับ เสียงเข้า เช็ดเช็ดทดสอบทดสอบฮะจริงๆอะเร่งมันอยู่ที่ไมโครโฟนด้วยนะครับคุณภาพเสียงนะอยู่ที่ไมโครโฟน ถ้าไมค์แบบว่าคาราโอเกะกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกแบบว่าตัวละไม่ถึงร้อยเงี้ยเสียงมันก็อาจจะได้ไม่ดีแต่ตัวนี้ ไมค์ตัวนี้ สองพัน กว่าบาทมันเลยเสียงดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองเร่งเบาเสียงดูนะครับเนี่ย ค่อยๆเร่งค่อยๆเร่งนะครับอาจจะลองเร่งมาที่ประมาณกลางๆนะครับอยากให้ทุกคนลองฟังดูว่ามันมีเสียงรบกวนไหมเสียงจี่เสียงฮัมอ่ะเดี๋ยวผมลองเงียบๆ มีเสียงพัดลมผมเปิดพัดลม แล้วก็ นั่งหน้าบ้านมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับผมว่าเสียงรบกวนมันมันน้อยนะไม่มากอ่ะเดี๋ยวเร่งเสียงไว้สักประมาณขนาดนี้แล้วกันเสียงไมโครโฟนนะครับไม่เยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดู เสียงกีตาร์เสียงกีตาร์เนี่ยแทบจะไม่ต้องเร่งเลยเพราะว่าอัตราขยายของกีตาร์โปร่ง มันแรงอยู่แล้ว
ฉันเชื่อว่าสักวัน ฟ้ามันคงจะสน ใสโปรดรู้ไว้ว่ามีใจของฉันนั้นคอยอยู่เคียงอยากให้รู้ว่าเป็นห่วง ฝากท้องฟ้าและดวงดาวทุกดวง คงได้พบกันคนที่สำคัญกับฉัน นั้นคือเธอ
นะนะครับ ก็ถ้า ถ้าเป็นการเล่นกีตาร์โปร่งไปพร้อมกับการใช้ไมโครโฟนอัดเสียงเนี่ยเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละเสียงเหมือนเสียงที่ทุกคนได้ยินนะก็คือเสียงที่ผมอัดผ่านโทรศัพท์นะครับเวลาเอาคลิปไปเปิดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอาจจะเอาไปใช้ในการไลฟ์สดนะครับหรือว่าอัดคลิปลง YouTube อะไรได้หมดเลยนะครับใช้ในเรื่องของพวก แอป Zoom แอปประชุมการอัดเสียงอะไรต่างๆพวกนี้ได้หมดเลยนะ เช่นการประชุมออนไลน์อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันสาสามารถต่อ เปิดเพลงได้นะหาสายแจ็คแบบนี้มาเหมือนสายแจ็ค เสียบกีตาร์โปร่งเนี่ย แล้วก็แปลงอีกฝั่งหนึ่งเป็นสายเล็กๆต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งสามารถเปิดเพลงนะแล้วก็ร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับ โอเคนะแล้วก็สามารถต่อหูฟังจากตัว Flanger เนี่ยเอามาฟัง ลืมบอกไป ถ้าเราต้องการจะได้ยินอยากได้ยินเสียงเราก็เอาหูฟังเนี่ยเสียบเข้าไปที่ ช่องหูฟังตรงนี้ แล้วเราก็ใช้หูฟังตรงนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยถามว่าได้ยินเสียงไมโครโฟนไหมมันจะไม่ได้ยินเสียงไมโครโฟนนะแต่มันจะได้ยินเสียงเวลา เรากดเล่นวิดีโอคลิปกลับมาเฉยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงขนาดนี้แล้วน่าจะสนใจเจ้าตัวมิกเซอร์ขนาดเล็กแล้วก็เจ้า Flanger นะครับตัวต่อเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับก็ สนใจก็สามารถไปซื้อหากันที่ได้ได้ที่ Lazada นะครับก็ผมก็ซื้อมาจาก Lazada เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับโอเคถ้าชื่นชอบคลิปยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับก็อยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แนะนำนะฮะมาที่ด้านล่างคลิปได้หรือว่าถ้าไม่มีอะไรก็ ทักทายพูดคุยกันเข้ามาก็ได้นะครับติดตามกันมานานติดตามพี่มานานแล้วครับอะไรประมาณนี้นะฮะพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ